1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณหมอนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เพื่อตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ เด้อนะครับ เนื่องจากได้งดนะครับ ภัตตาหารตั้งแต่เพลนะครับ และก็เพลมานะครับ แล้วก็น้ำปานะนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ทีมงานของคุณหมอตรวจสุขภาพนะครับ มีการวัดความดันชั่งน้ำหนักนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นี่นะครับนี่เพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อตะกี้นี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ วัดความดันนะครับ อยู่นู่นนะครับนี่ชั่งน้ำหนักก็อยู่นู่นนะครับ กี่กิโลครับผม
75ครับ
75นะครับนี่ พระมหากองศิลป์นะครับกำลังจะขึ้นตาชั่งนะครับนี่74กิโล73นะครับ เบาเหลือเกินนะครับเนี่ย พระอาจารย์สันติชัยจะถึง70ไหมเนาะนี่เนาะ70กว่า ตืดตืดตืดนะครับ71นะครับนี่71นะครับนี่ตามอายุนะครับนี่ <laughs> หลวงปู่ช่วยนะครับ โอ้77บ่นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างจะดีนะครับนี่ ปู่บุญเลือดนี่ถึง60หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ48โอ้ยทำไมน้ำหนักดีเหลือเกินนี่ครับเนี่ย นี่นะครับนี่ ทีมงานจิตอาสานะครับ มาตรวจสุขภาพนะครับ จริงซีจีบ่ฮื้อเขาเอิ้นหยังฮื้ออสมนะครับนี่85นะครับนี่ หลวงพี่นโมนะครับ เอ้าคือเบาแถวพระนโมเจ้า70กิโลนะครับนี่นะครับหลวงพ่อตุ้มนะครับ หลวงพ่อตุ้ม67กิโลนะครับนี่เบาๆนะครับ ครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ พระไม้นะครับนี่ <laughs> 73กิโลนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ทีมงานอสมนะครับ มาตรวจสุขภาพนะครับ พระอาจารย์18ประโยคนะครับ โอ้ยเบาเหลือเกินนะครับนี่ เบาเหลือเกินนะ40กิโลนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ กำลังวัดความดันนะครับนี่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง วัดความดัน เจาะเลือดพร้อมอยู่บ่นี่ วัดความดันและก็เจาะเลือดนะครับ ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน และก็วัดรอบเอวนะครับเนี่ย นะครับ ทีมงาน อสม. อสม. นี่เนาะ ทีมงาน อสม. นะครับ ตำบลหนองแก้วนะครับนี่
ตำบลรัตนวารี
เอ้า ตำบลรัตนวารีนะครับ นี่ข้อมูลตรงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าตำบลหนองแก้วนะครับ ตำบลรัตนวารีนะครับ มาช่วยนะครับ ตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทีมงานคุณหมออยู่ตรงโน้นนะครับเนี่ย วัดความ ชั่งน้ำหนักนะครับ วัดความดันและก็นะครับ วัดรอบเอวนะครับ นี่ คุณหมออัญชลีนะครับ กำลังทำหน้าที่วัดสายตาให้แก่แม่ชีนะครับ นะครับ พอบวชนานมาสายตาไม่ตรงนะครับ สายตามีปัญหานะครับ ขออนุญาตนะครับนี่
ใช้ข้างขวาในการอ่านก่อน แล้วการตรวจวัดสายตาเราจะดูตัวเลขอ่านมาให้กับตัวเขาจะชี้บอกนะคะ ว่าให้อ่านตัวไหนชัด เขาจะมีการแปลผลให้ในการดูแลอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตรวจวัดสายตาเสร็จ ค่อยนั่งเพื่อที่เราจะเข้าสู่ในระบบเจาะเลือด เดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์ท่านดูแลก่อนนะคะ
นี่นะครับนี่ ตรวจสายตาก่อนแล้วค่อยนะครับ ไปชั่งน้ำหนักและก็เจาะเลือดนะครับ วัดความดันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ จะได้ไปทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่ เอ้า โอ้ นี่นะครับ แบ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยไม่เบียดกันมากเกินไปนะครับ เด้อนะครับ ทีมงาน อสม. นะครับ เอ้า
เอาแล้ว ให้ทั้งแขกก่อนตัว ก็ให้ทั้งแขกก่อนตัว ผู้ใหญ่น่ะมาลอยเอาก่อนน่ะ
มีแขกอยู่บ่เยอะนี่ <laughs> พระอาจารย์มหาวงศ์เดือน กตปุญโญนะครับ ขอคิว 1 นะครับเนี่ย <laughs> เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ คุณหมออัญชลีนะครับ กำลังทำหน้าที่วัดสายตาแม่ชีนะครับนี่ นะครับ เห็นแต่เลข 85 นะครับนี่ เลข 85 เลข 2 เลข 9 เลข 3 นะครับ เลข 8 เลข 7 เลข 5 เลข 4 นะครับ นอกนั้นไม่ค่อยชัดนะครับนี่ นี่นะครับแม่ขาวแม่ชีนะพออายุมากมาสายตาก็ไปเลยนะครับนี่ วันนี้คุณหมอนะครับ ทางโรงพยาบาลหัวตะพาน อสม.นะครับ และก็ทีมงาน CG นะครับนี่ มาช่วยตรวจสุขภาพนะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ค่อยฟังรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับกลัวจะพูดไม่ถูกนะครับ
อาจารย์
หรือ
ตรวจ นั่นก็ได้
1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย
เอาหลวงพี่ก็ได้ มองให้เพิ่นนั่งขาซื่อๆนั่งขา
ทีมงานอสม. นะครับ มาช่วยวัดความดันชั่งน้ำหนักนะครับวัดรอบเอวนะครับ ตรวจความดันนะครับครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับตลอดถึงทีมงานคุณหมอนะครับ จากโรงพยาบาล หัวตะพานนะครับคุณหมออัญชลีบอกว่า CG นะครับกับผมอาตมาภาพยัง ไม่เข้าใจนะต้องขอโทษขออภัยนะครับข้อมูลนะครับค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่
ผู้ใด สายตาบ่ดีอยากวัดสายตา ก็มี
เด้อนะครับตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ
นะ ให้วัดสายตา วัดสายตาแล้วเฮ็ดจั่งใดเฮ้อ
งด
เพิ่นสิตัดแว่นให้อยู่บ่
นะครับ น้ำปานะนะครับภัตตาหารนั้นงดอยู่แล้วนะครับ งดน้ำปานะมาตั้งแต่โน้นนะครับ 2 ทุ่มนะครับ
พี่เบิ่งให้อาจารย์แหน่วัดเอว
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
หลายแถวพอสมควรนะครับนี่ พระอาจารย์ศรีพรนะครับนี่ เบาเหลือเกินนะครับ58
เพราะว่า
กิโลนะครับ ด้านโน้นจะเป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ
เพิ่นเบิ่งเป็นเส้นหรือเป็นนิ้วนะฮะ เป็นเส้นบ่
แต่ว่าเครื่องชั่งน้ำหนักมีเครื่องเดียวนะครับมาชั่งด้วยกันนะครับนี่ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับนี่ หลวงพ่อรองเจ้าวาดนะครับเดินทางมาตรวจสุขภาพด้วยกันนะครับนี่ กำลังวัดรอบเอวนะครับ
คณะสงฆ์
วัดรอบเอวแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ
บวชเอง มาหอแล้วครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้คุณหมอนะครับ
นิมนต์
พร้อมด้วยทีมงานอสม.
ตรวจวัด
นะครับมาช่วยตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านกบ
บัตรขาวเขารับอยู่ไสเนาะ
สร้างน้ำหนักหรือบ่ครับ ได้จักกิโลครับนี่
56 กิโลครับ
56 กิโล
ถอยหลัง
นิมนต์นั่งตัวนี้ซะครับนิมนต์นั่งตัวนี้56 กิโล ห้ามถอยหลัง65ครับ65 กิโลกรัมนะครับ ไม่ใช่65 กิโลเมตรนะครับนี่ นะครับ หลวงพ่อรองกับหลวงพ่อผู้ช่วยนะครับกำลังมาแซวกันนะครับนี่ ไม่รู้ดันเท่าไหร่นะครับ ความดันนะครับนี่
วัดความดัน
สงสัยจะเยอะอยู่นะครับ
โอ้วัด หลอดเอวกับน้ำหนักไปก่อนก็ได้เด้อครูบาอาจารย์นิดหน่อยก็ได้
พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับหลวงพ่อรองเจ้าวาดวัดบ้านกบอนะครับนี่
ไปวัด เออ
น้ำหนัก65นะครับ ส่วนรอบเอวไม่รู้เท่าไหร่นะครับ นะครับลองวัดความดันนะครับนี่ ส่วนรูปนี้พิเศษนะครับนี่ พิเศษสุดนะครับ
180
เด้อนะครับทีมงานอสมนะครับ และก็ทีมงานคุณหมอนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับนี่ วัดความดันก่อนไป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  นะครับตามคิวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ กับผมก็มีแต่เตรียมตัวมาตรวจอย่างเดียวเณรน้อยก็มีนะครับนู่นนะครับ สามเณรน้อยนะครับ
ตกลงทะเบียนเงาไปได้บัด
แม่ชีอยู่ด้านโน้นนะครับ1 2 3 4 5ความดัน126นะครับนี่ ป้าศรีพรนี่ไม่รู้ความดันเท่าไหร่นะครับ นิมนต์เด้อครับเด้อ แล้วเบ่ละเว้นบ่นี้ ไปมองได้บานนี้ บริเวณนี้รอเจาะเลือดนะครับนี่ เด้อนะครับคิวยาวเหลือเกินนะครับรอเจาะเลือดนะครับ หลังจากวัดความดันมาเรียบร้อยก็มารอเจาะเลือดนะครับ
ตอน
สาธุครับผม
ผมมาจากกัมพูชาผมเคยรู้จักอาจารย์
โอ้สาธุสาธุครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวภาพไปตามนี้เลยครับ เด้อนะครับพาเจาะเลือดนะครับพระอาจารย์บัญชานะครับ เลือดจะสีดำหรือเปล่าครับเนี่ย คณะช่างนะครับ นี่ก็คณะช่างนะครับหลวงพ่อตุ้มนะครับนี่
มีเลือดสมั่ง
ความดันเท่าใดความดัน
เท่าใดบ่นี่100กว่าอยู่
นี่ดิเขาเขียนไว้อยู่นี่ดิ
โต๊ะวัดความดันอีกโต๊ะหนึ่งฟังกันพูนว่างเด้อบัดนั้น
ของผมนี่
ผู้ใด
ใส่ความดันเท่าไหร่
บ่ได้วัดความดันก็นิมนต์
126 ครับ
โอ้
ชีพจร
ขอแม่ความดัน150
ส่วนสูง 1 2 3 4 5แถวยาวๆนี้เป็นแถวตรวจเลือดนะครับนี่ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบอวัดบ่อชะเนงนะครับ เดินมาร่วมตรวจสุขภาพนะครับที่วัดบ้านเก่าบอนะครับคุณหมอนะครับพร้อมด้วยทีมงานอสมนะครับ ทีมงาน CG นะครับ คุณหมออัญชลีนะครับอุลาลักษณ์นะครับ เดี๋ยวฟังจากท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านจะให้ข้อมูลนะครับนี่ งด นะครับเครื่องดื่มนะครับ ตั้งแต่2 ทุ่มมานะครับแต่ภัตตาหารนี่งดตั้งแต่เที่ยงนะครับ เด้อนะครับเพื่อมาตรวจสุขภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาย้ำนะครับวันนี้งดบิณฑบาตนะครับ ทางครัวก็เตรียมภัตตาหารเบาๆไว้รอนะครับ แม่ขาวแม่ชีครูบาอาจารย์นะครับ ตรวจสุขภาพทั้งหมดนะครับนี่ โอ้ ไม่เสร็จง่ายนะครับ แถวยาวนะครับ โดยเฉพาะตรวจเลือดนี่นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะ คุณหมอจากโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ พร้อมทีมงาน CG นะครับ ทีมงาน อสม. ตำบลรัตนวารีนะครับ มาตรวจเลือดนะครับนี่ ตรวจเลือด ตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ แม่ชีแม่ขาวญาติโยมนะครับ คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ และก็ครูบาอาจารย์ในเขตอำเภอหัวตะพานนะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลังจากชั่งน้ำหนักนะครับ วัดความดันนะครับ ก็มารอคิวนะครับ เจาะเลือดนะครับ ตรวจเลือดนะครับนี่ เพียบเลยนะครับ สามเณรจากวัดบ่อชะนิงนะครับนี่ มีตรวจวัดสายตาอยู่ด้านนู้นนะครับ แต่ว่าเสร็จไปแล้วนะครับนี่ ทีมงาน อสม. ตำบลรัตนวารีนะครับนี่ แม่ชีผู้ทำครัวนะครับนี่ เหลือจักคนเนาะแม่ชีเนาะ กำลังวัดความดันนะครับนี่ แผนกนึ่งข้าวนะครับ มาแต่ยโสธรนะครับนี่ แม่ชีสุภาพนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมาทำหน้าที่นะครับนี่ อสม. เจ้าหน้าที่กับคณะ CG นะครับ พร้อมโดยคุณหมอจากโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับนี่ ตรวจสุขภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้งดนะครับ ภัตตาหารนั้นปกตินะครับ งดตั้งแต่ภัตตาหารเพลเสร็จไปแล้วนะครับ ส่วนน้ำปานะนะครับ น้ำชากาแฟนะครับ เครื่องดื่มต่างๆ ของหวานนะงดนะครับ ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นมานะครับ แต่ว่าน้ำดื่มจิบได้นะครับนี่ เด้อนะครับ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งเจาะเลือดไปเมื่อตะกี้นี่นะครับนี่ ความดันนี่ 124 นะครับ ส่วนน้ำหนักนั้นมากเหลือเกินนะครับ ตรวจแล้วบ่ครับนี่ครับ นะครับ พระดังนะครับนี่ พระดังนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ เด้อ เอา จะได้ไปฉันข้าวต้มแล้วเด้อนะครับ ก๋วยจั๊บนะครับ วันนี้นะครับนี่ นะครับ แม่ชีแม่ขาวผู้ทำครัวก็มาตรวจสุขภาพที่นี่นะครับนี่
พระภูลสวัสดิ์ ผาลา
นะครับ เปิดโอกาสให้แม่ชีแม่ขาวก่อนนะครับ ผู้ทำภัตตาหารถวายพระนะครับนี่